สวัสดีครับสมิธสตรีมอยู่ในแอป Nimo TV นะครับ ชื่อช่องว่า Smith Lopez นะครับ โหลดแอปมารับชมกันได้นะครับ หรือลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม
เฮียกูรอนานแล้วนะกูจีบหมอได้ประมาณสามสิบคนแล้ว
เข้าวอลด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้เฮีย
เข้าวอลด้วยเข้าวอลด้วย มามา
กูจีบหมอได้สามสิบคนแล้วไอ้สมิธ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
จีบหมอได้สามสิบคนด้วย
เฮียพวกแม่งโคตรเยอะเลยเฮียเอ้ยสองสี่หก
คนพี่แปดคนแปดคน
เจ็ดแปด เรามีคนวะหกคนปู่เป็นเจ็ด อาวุธก็กาก เอ้ย แล้วปู่ไปไหนวะเนี่ย
จะโทรหาให้ดู
บอกมาเร็วไอ้เฮียโดนบัมตายแน่ ถอยมาถอยมา มันตามมาแล้วล่อมาล่อมานี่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  โอ้แม่งสามคันนี่เฮีย
เหี้ยปู่มารับสาย
โอเคอะ
แล้วเรา
คนนึงหลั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 งเพื่อนเรา อยู่ปั๊มเพื่อนเราอยู่ปั๊ม
ใคร
เพื่อนเราปู่ปู่
เออ
เอาดิเอาดิ
โดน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 
ช้อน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 ความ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 
เฮ้ยความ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 คันหนึ่งความคันหนึ่งปล่อยปล่อยปล่อยทิ้ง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 ปล่อยคนความไปเราน้อยกว่าเราขับหนีเราเล่นขับหนีขับหนีไปขับวนไป
ความแล้วคนหนึ่ง
ขับหนีต่อไปขับหนีต่อไป
เลยเลย
สวยมันชนเองปล่อยมันปล่อยมันสวย
สวยสวย ช้อนช้อนช้อน
เฮ้ยขับดูเพื่อนด้วย กูเจอหลุดกูเจอหลุดระวังเจอหลุด
พี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่าร้านขายรถมือสองมันช่วยเพื่อนมันชนรถอยู่
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปพี่กำลังไป
ไอ้มันเอาไอ้
อยู่
เหี้ยละ
เฮ้ยความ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 
เฮ้ยไม่ความละ
เฮ้ยไปความไปความไปความ
สด
ลองปั๊มนะลองปั๊มนะ
แถวปั๊มแถวปั๊มอยู่บริเวณปั๊มไว้ เพื่อนเราคันไหนวะอีกคนนึงว่าน้ำเงินเหรอขอนำดูดิ
ใช่ใช่ใช่คันน้ำเงินที่มาจากวอร์โซนไงพี่
น้ำเงินพี่น้ำเงินอุ้ย โดนรถเฉย
ความหนึ่งความหนึ่งความหนึ่ง
ความหนึ่งความหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ยูขับก่อนพี่เดี๋ยวค่อยรับขับก่อน
เร็วเลย
ลงแล้วเขาลงแล้วพี่
เออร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 อ โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะแม่งเยอะแม่งเยอะลงไม่ได้ลงไม่ได้มันเยอะถอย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 ใครมันคาดถอยถอยถอยขึ้นขึ้นขึ้นรถขึ้นมามันเยอะมันเยอะ มันเยอะมันเยอะพวกเราไปไหนอ่ะพวกเราอ่ะ
นี่ไงคันเนี้ยแล้วก็ข้างหลังคันนี้อีกคันนึงนะตามคัน
เออเออรอรอรอดูรอดูพวกรถความนะ พวกรถความนะรอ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  ตัวหลุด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 คอดำคอดำเอาตัวหลุดตัวหลุดตัวคอดำ มาดิกลับมากลับมา
ไอ้กลับกลับไป
เฮ้ยไอ้กำลังขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มันมันมันชนกันอยู่พี่
เออปล่อยมันเอามันชนไหนเอาดิเอาเอารถมันคันไหนคันไหนคันไหนรถมันอ่ะ
คันใหญ่คันใหญ่
คันใหญ่เอาดิเอาดิเอารถคันใหญ่มัน
เดี๋ยวให้ใหญ่พอ
เดี๋ยวโดนเขาพี่โดนเขา
โอ้ยเฮีย โดนมันอ่ะไอ้มันลงแล้วถอยถอยถอยเอ้ารถพังเหรอ
รถพังพี่รถพังรถพัง
เอาดิบวก
รถพัง
บวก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  บวกดีบวกดีบวกดีดี ข้างหลังมีอีกขอดำข้างหลังหลัง
สนับสนับสนับ
ตีดีตีดีตีดีดีตีดีเราได้เปรียบเราได้เปรียบเราชนะเราชนะกูจับเองข้างหลัง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เร็ว สวย อุ้ม ตีตีตีหมดตีหมด
ผมอุ้มนะผมอุ้มนะ
อุ้มไปคนเดียวอุ้มไปคนเดียว
ผมอุ้มแล้ว
ไอ้เควินไปอุ้มอุ้มไปคนเดียวพอเฮ้ยพี่ขอพี่ขอ เดี๋ยวพี่ขับเอง
ไปไปไป
พี่ขับเองเองลงเองลง
ที่เหลือที่เหลืออุ้มเพื่อนไปที่เหลืออุ้มเพื่อนไป
ที่เหลืออุ้มเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลขึ้น
ไปเลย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 
มีมีกล่องซ่อมไอ้เลียวมีกล่องซ่อมปะ
คนนึง
เลียวมีกล่องซ่อมปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่
เออ
ถ้าปล่อยปล่อยปล่อยมึงเข้ามึงเข้าไม่มึงเข้ามึงเข้า
ไม่ไม่ถ้าเขาเพิ่งเข้ามาปล่อยเลยคอดำเขาเพิ่งเข้ามาปล่อยเลยบอกว่าคุณไม่ต้องเล่น story แล้วปล่อยเลย นับเวลานับเวลาตีห้าสิบ แป๊บนึงนะขอซ่อมรถก่อนเต็มตัวลงแล้ววิ่งไปแอบ ไป เฮ้ยซ่อมรถอะไรอะซ่อมยังไงอะคันเนี้ย คันนี้มันซ่อมยังไงอะ คนดูคันนี้มันซ่อมยังไงอะ เฮ้ยมันซ่อมยังไงวะ
เล่นอยู่เพียบ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไปพี่มาแล้ว
เอ้า แป๊บแป๊บตำรวจไล่ตำรวจไล่นู่นไม่เกี่ยวกันตอนตอนนี้หมอกำลังวุ่นวายกับตรงนู้นอยู่เชื่อพี่หมอยังไม่มีเวลาตามสักพักใหญ่ๆเลย อะไร ตอนนี้หมอกำลังยุ่งกับที่นู่นอยู่เคสมันกำลังมั่วซั่วอยู่ตอนนี้กำลังกดเคสพร้อมๆกันอยู่ รอก่อน เอ็งมีเบอร์ใครมั่งคนในแก๊งอ่ะ
ไม่มีมีแต่สมชาย
เฮ้ยมึงโค้ดขอเลยมึงขอจากดักแชทเลยมา เอ้ยนึงเออถูกละ ไป
ได้ยินได้ยินได้ยิน โอเคโอเคพี่
ล้มตอนห้าสิบนะ
โอเค
ล้มตอนห้าสิบ
จับเวลาอยู่พี่
อ่าหมดหนึ่งศูนย์ สองทุ่มหนึ่งศูนย์ นั่นแหละขับช้าๆเพราะคนคนนั้นกูรู้แล้วว่า มงหมอนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยากอยู่อะตอนนั้นอะยากมากอะ แต่พวกนั้นมันลากวนมันลากวนแบบวนที่เดิมไง
ให้คนในแก๊งไปช่วยไหมพี่
ให้ดีให้ดีต้องให้คนในแก๊งมาคอยช่วยซับ
โอเค
ตอนนี้มันยังนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณห้านาทีได้อะกว่ามันจะกว่าจะมีคนมาช่วยมันแบบแบบเต็มๆจริงก็สิบนาทีได้อะ แต่รถคันนี้มันช้าพี่จะพี่จะไม่เสี่ยงตรงที่ว่า จะไม่เสี่ยงแบบวนแบบวนอยู่ที่เดิมไม่ไหวเสี่ยงยากรถมันช้าต้องหมอยังไงก็ตามทันอ่ะต้องพยายามจุกในเมืองอ่ะจุกในเมืองได้อยู่ ฮัลโหลมีคนอยู่ในวอลปะ มึงฝัดดักแชทบอกเข้าวอลกันด้วยเข้าวอลกันด้วยเข้าวอลกันด้วยฝัดดักแชทแล้วก็ฝัดเวลาไปด้วยเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นดักแชทใหม่ มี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 เป็นหมื่น นับแต้มครับนับแต้มนับแต้ม รถใครคันนี้มันเติมน้ำมันเต็มถังเลยวะรถใครวะ รถมันหรือรถเราวะมันเติมน้ำมันเต็มถังเลยวะคนดู เติมแบบรู้ใจจัดเลยคันนี้ ลากนี่เสร็จปุ๊บ วนออก หนึ่งแต้มจะมาไหมนั่นเดี๋ยวเฮีย โอ้แต่ถ้าเอ็กซ่อมดีนี่คือแม่ง work ว่ะคนดู ดูดิ คะแนนยังไม่ได้ศูนย์ศูนย์อยู่ครับศูนย์ศูนย์อยู่ครับ เสียงมันเป็น อาร์ สามสองอะไรคันนี้ เอ่อวอลหนึ่งครั้งลากได้หนึ่งคนครับ ฮัลโหลมีคนอยู่แถวนี้ป่ะฮัลโหล ฮัลโหลมีคนแถวนี้ป่ะ เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้เราเหลือเยอะมากครับ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้พี่
ได้ยินเป็นเสียงหวอปะ
ได้ยิน
เออมันเสียงหวอเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใครเปิดไม่รู้
เออกูงงเลย เฮ้ยข้างบน ใครวะเสียงหวออะไรอยู่ข้างบนวะน่ะ มันมีรถอยู่ข้างบนเลย รถหมอเหรอวะ เหี้ยไวยังวะ
นั่นดิพี่
ไอ้เหี้ย ไม่ถึงสิบนาทีเลย เขามาทำอย่างอื่นหรือเปล่า เฮ้ย เหี้ยอะไรวะน่ะ
หมอวะพี่
หมอตำรวจวะน่ะ พากูหลอนหมดแล้ว เนี่ยลากเลนสวนทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยลากเลนสวน เขาเรียกว่าลากเลนสวนเนี่ยครับต้องลากเลนอย่างนี้ครับลากเลนสวนเห็นปะดูเด็กมันเป็นเลนสวนหมดเลยครับคนดูเวลา จี พี เอส มันกดมันจะกดช้ามันจะพาอ้อมก่อนเว้ยเลนสวนอะอย่างน้อยก็ช้าไปได้อะคัดเวลาไปได้หน่อย เหี้ยชิปนี่ก็พากูตื่นเต้นด้วยเฮีย สรุปทีนี้กูยังไม่รู้เลยไหนหมอจริงไหนหมอปลอมในสัตว์ทีเนี้ย แต่ไดโวลากมันกว่านี้ไดโวมันไม่เคลงไงอันนี้มันเคลง มีคนมีคนให้เบอร์มั้งปะ
มีพี่เลิฟลี่กับแพนด้า
เออมึงโทรไปหาแพนด้าดิถามว่าอยู่ไหนกันน่ะ โอ้ยชิปไอ้เหี้ย กูก็ว่าทำไมหมอมันมาไวจังวะไอ้เหี้ย ผมไม่ได้ลากเอ๋อไง ไม่เกี่ยวครับกดมันไม่ได้บอกใช้สี่ประตูลากเอานิ้วกดมันลากได้หมดเลยไม่ใช่หรอ เออกูหลอนไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเจอแม่งทีนึงปวดหัวทีนึง เราไปเติมมันก่อน เติมมันก่อนนึงลงก่อน ลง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  เออ อาร์ เอ็กซ์ กับ จี ที อาร์ เนี่ยแหละมาขึ้น แปดนาทีปะ ดูดิกูเสี่ยงดวงดูดิว่าจะได้ปะวะ ยี่เกือบ โหลมีใครอยู่ในเมืองวะ เหี้ยตำรวจ ตัดกลับไปนอกเมืองดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่แพนด้าบอกว่ามันกำลังหาแถวเรเบลหมอรถคว่ำ
อ่า อะไรนะ
แถวเรเบลมันกำลังตามหาอยู่แถวเรเบลแล้วก็มีหมอด้วยใช่
แถวเลเบล
ตอนนี้
กูต้องไปนอกเมือง นะครับหกนาที เฮ้ยโทษ ลากเลนสวนไว้ลากเลนสวนไว้ น่าจะกดเคสแถวล่าสุดเลเวลแหละ เลเวลไหนอะที่บอกอะ
เลเวลล่างนะพี่
อ๋อโอเค
เพราะว่าผมส่งโลให้ล่าสุดก็เลเวลแถวเลเวลล่าง
โอเค โอเคโอเคโอเค ส่งไปเรื่อยเลย คนนี้มันล้มล้มนานป่ะหรือว่าล้มล้มแบบสักพักแล้ว
ไม่พี่ไม่น่านาน
ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบล้มแบบปุ๊บแล้วเองก็อุ้มเลยป่ะหรือว่ายังไง
ไม่ตีเสร็จแล้วค่อยอุ้ม
ไม่ไม่หมายถึงว่าพอมันล้มปุ๊บอะเองอุ้มแบบ แบบมันล้มแบบสักพักหนึ่งก่อนแล้วเองค่อยอุ้มถูกต้องไหม
ใช่
อ๋อโอเค ไม่ยี่สิบนาทีอยู่แล้ว เพราะว่าพี่จับเวลาตอนขับออกมาแล้วคือห้าสิบเอ็ด คืออันนี้คือขับออกมาแล้วนะ เข้าใจใช่ปะ
ครับ
ห้าสิบเอ็ดนี่ออกมาแล้วนี่ก็ยังไงก็มันต้องมีเวลานอนตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะใช่ปะล่ะ ก็น่าจะทันอยู่ยี่สิบนาที
อีกสี่นาทีพี่ใช่
อีกสี่นาทีโอเค รอดูหมอชอบมาตอนหนึ่งนาทีสุดท้าย ถ้ารถคันนี้มันหนีได้
หมอออกมานอกเมืองแล้วนะพี่
หมอมานอกเมืองแล้วใช่ปะ
แล้วก็พร้อมแก๊งมัน
โอเคได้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  ผมจะไปถามยังไงได้ข่าวว่านายมี ไอ เอ็กซ์ เซเว่น เยอะเหรอของมั่งดีอะไรเงี้ยเหรอ หมอเจ็ดตำรวจเจ็ด อันนี้คือพวกเราขับตามดูหมออยู่ใช่ปะ
ใช่พี่
โอเค เมื่อวานผมก็เหลือหนึ่งนาที เอาชัวร์ดีกว่าเฮียไม่เอาเล่น อีกสองนาที
หมออยู่นอกเมืองคันหนึ่งพี่ แพนด้าบอก
โอเค
อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
ใช่ มันต้องเวลา ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะ อันนี้ขอขอความกรุณาศพด้วยนะครับว่าถ้ามันครบแบบ ครบก็บอกว่าครบเลย ว่าผมดูอยู่เวลา น่าจะครบแหละ เพราะเปิดตอนนี้ครบด้วยซ้ำมั้งครบแล้วด้วยซ้ำ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาแค่ตอนหมอชนนะครับเออใช่เอาแค่ตอนหมอชนนะครับถ้าหมอไม่ชนนี่คือถ้าหมอชนปุ๊บก็คือหยุดเวลาเลยก็เหลือกี่วิก็บอกตามนั้นเลยนะครับ
เอาชัวร์ไว้ก่อน
มาแล้ว จมูกมันไวจริงเลยหมอเนี่ย ใครว่าเพื่อนมันเหรอ
ไม่รู้พี่ แก๊งมันไม่น่าจะมีอาสามห้านะผมว่า
เคยเห็นแบบว่าทักษะการลากวะเดี๋ยวพี่จะ นี่ดูส่วนมากพี่จะลากเข้าเลเบลเว้ยแล้วก็ดักรอ ดักรอเลเบล ดูฉบับนี้ ถึงละหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนเอาชัวร์เนี่ยพี่อยู่ตรงนี้ พี่จะแอบไปตรงนี้แหละ ปึ๊บแล้วหมอกมันก็จะมา รอ เอ้ย สิวๆป่ะ หนึ่งแต้ม นี่ขนาดกี่นาทีเนี่ย เบื่อ มาแล้ว ดูฉบับพี่น้อง ตำรวจถึงต้องใช้ปืนจริงเลยเหรอวะกูลากประชาชนนะเฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ยตำรวจต้องใช้ปืนจริงเลยเหรอวะ เฮ้ยกูลากประชาชนนะเว้ยกูไม่ได้ลากอะไรมึงใช้ปืนจริงเลยเหรอวะ
ยิงโดนหรือเปล่าปืนนะพี่
เออนั่นดิเนี่ยขนาดกูใช้รถกากๆกันเนี่ยไอ้เหี้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ตำรวจอะโหไอ้เหี้ยถ้ากูลากคนตายจริงมึงช่วยชีวิตกูได้จริงบ่เนี่ยตำรวจโอ้ ไอ้เหี้ย กูถามจริงตำรวจมึงช่วยชีวิตกูได้จริงปะวะ เอาไปส่งคืนหมอ อะ วางซะ
เยดโด
ไอ้เหี้ยตำรวจใช้ปืนจริงยิงกูไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
เอาแล้วไหนหมออะ เมื่อกี้หมอเออเมื่อกี้หมออยู่นู่นเต็มเลยแถวๆอะไรวะกะลาดอะ
แถวกะลาด
อยู่กันเต็มเลย
หมอหมอรถความแม็กเยอะพี่ผมเห็นอะ
เออแล้วตำรวจตายด้วยไอ้มินเนี่ยนอะ
เอ้ยแต่ไอ้มิมิเนี่ยไม่ได้ไล่จับเมื่อกี้
หนึ่งศูนย์แล้วเพื่อน ถือว่าเมื่อกี้เรา